ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด
Ranger Sport 4x4 ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 189,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหล่อๆพร้อมส่งมอบกับชุดแต่งจัดเต็มจากโชว์รูมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือก wrap สีสติกเกอร์เป็น two-tone ด้านบนเนี่ยเป็นดำด้าน ตัดกับสีแดงซาตินนะครับ โดยสติกเกอร์ที่เราทำการ wrap ให้ลูกค้าเนี่ยจะไม่ใช่เกรด PVC ทั่วไปนะครับผม จะเป็นเกรดพรีเมียม มีการรับประกัน warranty 3 ปี 5 ปี แล้วแต่เกรดที่ลูกค้าเลือกนะครับ ฝากระโปรงหน้าติดตั้งสกู๊ปหน้าทรงฟิตทำสีเป็น three tone เลยนะครับ เป็นสีแดง ดำเงา และดำด้าน ติดตั้งตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้าน เปลี่ยนใส่กระจังหน้า FORD ทำสีเป็นสีดำเงา ตัดกับสีแดง รายละเอียดต่างๆ พวกนี้สามารถ custom ได้ตามใจทั้งหมดเลยนะครับ ความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ไล่ต่อลงมานะครับผมเลือกใส่ชุดหน้าเหล็กของ Outlander โดยชิ้นงานเนี่ยจะมาทั้งตัวชายกันชนด้านหน้าทั้งหมดรวมถึงแคร้งกระแทกด้านล่างด้วยนะครับ ด้านข้างติดตั้งคิ้วล้อแบบมีหมุดขนาดประมาณ 5-6 นิ้วนะครับ หมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับผมไม่ได้ทำการเจาะตัวรถ นอกจากเพิ่มมิติความโดดเด่นให้กับด้านข้างตัวรถแล้ว ตัวคิ้วล้อเนี่ยยังสามารถป้องกันเศษหิน เศษดิน กิ่งไม้หรือวัสดุต่างๆ ที่จะมาครูดสีรถบริเวณด้านข้างเนี่ยให้เป็นรอยนะครับผม รวมถึงใส่ยางออฟโรดใหญ่ๆ ล้นๆ แบบนี้ตัวคิ้วล้อเนี่ยจะพอดีกับตัวล้อทำให้ล้อเนี่ยดูไม่ล้นไม่ยื่นจากตัวรถมากจนเกินไปนะครับผมเปลี่ยนใส่ล้อแม็กซ์ขนาด 20 นิ้วของ Oasis จับคู่กับยาง RT Rock Terrain ซีรีส์ยาง 33คูณ 12.5 R20 ช่วงล่างทำการยกสูงขึ้น 2 นิ้วหน้าหลัง เปลี่ยนปีกนกเป็นของโยงออฟโรดตัวองศาล้อเนี่ยจะไม่เอียง ยางเนี่ยไม่กินด้านใดด้านหนึ่งด้วยนะครับผม บริเวณประตูติดกับข้างกันรอย ด้านบนติดตั้ง rack หลังคาของ Hammer แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ มีไฟบาร์ไฟสปอตไลท์ติดมาให้กับตัว rack หลังคาด้วยนะครับ แล้วก็ติดไฟกิฟหลังคาเพิ่มเติมเข้าไปให้ใต้ rack หลังคาอีกทีด้วยนะครับผม กระบะท้ายติดตั้ง roll bar เหล็กขายาวของ Outlander มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 4 ฝากระบะท้ายติดตั้งครอบฝาท้าย FORD ทำสีตัวอักษรเป็น two-tone สีแดงตัดกับดำด้าน รวมถึงติดตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger แล้วก็เปลี่ยนใส่กันชนท้ายเหล็กของ Outlander มาพร้อมห่วงลากจูงสองฝั่งแล้วก็หมุดลากเรือนะครับผม ตรงนี้สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับว่าจะติดหรือไม่ติด แล้วก็ทำการติดชุดครอบรอบคัน ครอบไฟหน้า ครอบไฟท้าย เบ้ากันรอยมือจับ4ประตู และเบ้ากันรอยฝาถังน้ำมัน จองออนไลน์ปลอดภัย 100%คุณผู้ชมหากกำลังสนใจรถยนต์ฟอร์ดมีเงื่อนไขในใจอย่างไร อยากใช้เงินออกรถกี่บาท อยากแต่งมากน้อยประมาณไหน ลองทักมาสอบถามพูดคุยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ รับประกันว่าทุกข้อเสนอของผมเนี่ยรายละเอียดชี้แจงชัดเจน จริงใจ โปร่งใส ปลอดภัย 100%ทุกการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นเงินจองเงินดาวน์หรือว่าเงินมัดจำค่าชุดแต่งต่างๆ โอนเข้าบัญชีโชว์รูมบัญชีบริษัททั้งหมด ย้ำว่าปลอดภัย 100%ก่อนจากกันไปคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์คลิปและช่อง JMINTFORD เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ซื้อกับเจไม่เก๋ไม่จกตาบอกเลยไม่คล้ายไม่เหมือนที่คุณเคยผ่านมา